สวัสดี FT ทุกท่านนะครับผมสวัสดีพี่ๆป้าๆน้าอาทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับช่างตู่นะครับกับวันที่9นะครับผมกรกฎาคม2566นะครับ มีโอกาสมาล้างแค้นนะครับ เขาเรียกว่าต้องล้างแค้นนะครับบ่อนี้ผมเจาะไปทั้งหมด3รูแล้วนะครับไม่ได้น้ำพื้นที่ประมาณ2ไร่ นะครับทีมงานช่างตามก็เข้ามาช่วยนะครับผม ก็สำเร็จนะครับน้ำประมาณน่าจะมี 8-9 คิว นะครับสบายๆทาง FC นะครับอยู่เมืองนอกนะครับผม จะทำโคกหนองนานะครับผม พื้นที่2ไร่นะครับแล้วก็จะปลูกบ้านเล็กๆนะครับผมเอาไว้ ยามบั้นปลายชีวิตนะครับเห็นท่านเล่าให้ผมฟังว่าอย่างนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวก็ได้น้ำแล้วนะครับก็เหลือทำแท้งน้ำแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ ส่วน FC ท่านใดนะครับสนใจอยากจะเจาะน้ำบาดาลหรือจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ เบอร์โทรช่างตู่ก็ 0933292565 นะครับผม ยินดีรับใช้ บริการทุกท่านนะครับ เสร็จจากบ่อนี้นะครับผมเราจะเดินทางไปกันอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อำเภอบ้านไร่นะครับรับเจาะทั่วประเทศนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้นะครับผม ในเรื่องของราคาก็อยู่ แล้วแต่พื้นที่นะครับพื้นที่น้ำยากน้ำง่ายนะครับใกล้ไกลก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมอย่างตรงนี้นะครับผมเมตรละ 1,500 บาทครับ150 เมตรนะครับอยากทราบราคาก็ไปคูณเอานะครับผม ลงท่อกันพังสุดพื้นนะครับผม ความหนา 8.5 นะครับเราเจาะเสร็จเราก็ต้องลงท่อกันพังนะครับเพื่อความมาตรฐานของบ่อบาดาลของเรานะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ อยากเข้าไปรับชมนะครับผลงานในช่อง YouTube ช่างตู่บาดาลก็ติดตามรับชมได้นะครับผม เข้าไปกดไลค์กด Subscribe นะครับให้กำลังใจกันนะครับผมสวัสดีครับผม